สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมโอนเพิ่มลดงบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีนะครับเป็นโปรแกรมโอนลดเพิ่มงบประมาณตามโครงการต่างๆที่เราจัดกิจกรรมไปแล้วนะครับ เช่นบางโครงการที่เราจัดทำไปแล้ว และเงินงบประมาณโครงการนั้นหมดลง แต่ยังมีกิจกรรมที่มีความจำเป็นต้องจัดกิจกรรมเพิ่ม เราก็สามารถที่จะ โอนงบจากโครงการอื่นมาจัดกิจกรรมได้นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับก็จะอำนวยความสะดวกทำให้การจัดทำเอกสารโอนลดเพิ่มงบประมาณทำได้ ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ สะดวกมากยิ่งขึ้น เรามาดูกันเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการ กรอกข้อมูลโครงการต่างๆนะครับ ว่าเรามีโครงการอะไรบ้างได้รับเงินจัดสรรเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่แล้วบ้างนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับ โครงการที่เราจะโอนเลิกเพิ่มลดงบประมาณนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการพิมพ์เอกสารนะครับ ซึ่งการพิมพ์เอกสารนะครับ เรากรอกข้อมูลเสร็จทุกอย่างก็สามารถที่จะพิมพ์เอกสารได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเปิดเอกสารหลาย ฉบับนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ กลยุทธ์ยุทธศาสตร์ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับ เมื่อเราเลือกยุทธศาสตร์แล้วกลยุทธ์ก็จะ เป็นของยุทธศาสตร์นั้นๆนะครับ โดยที่เราจะมีเป็นสิบกลยุทธ์นะครับสิบยุทธศาสตร์ แต่พอเราเลือกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้น ของยุทธศาสตร์นั้นๆให้เลยนะครับ โดยที่ ลดการกรอกข้อมูลผิดพลาดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปพิมพ์ใหม่นะครับ ถ้าเราพิมพ์โอกาสที่จะผิดพลาดก็จะมีนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราพิมพ์ครบหรือไม่ การเลือกแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ข้อมูลถูกต้องมากยิ่งขึ้น จากนั้นนะครับเราก็จะมาเลือกโครงการนะครับ ว่าเราจะโอนลดงบประมาณในส่วนโครงการไหนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เราก็จะมาดูจำนวนเงินครับ ทีนี้เราจะลดไปที่ ห้าพัน บาทนะครับ โครงการที่ได้รับนะครับเพิ่มไปนะครับก็จะเป็น ห้าพัน นะครับ โครงการที่ลดไปตัวนี้ หนึ่งพัน โครงการที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น หนึ่งพัน นะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณให้เองอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ดึงข้อมูลมาจากที่เรากรอกก่อนหน้านั้นนะครับ ว่างบประมาณที่รับจัดสรรแต่ละโครงการเท่าไหร่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาพิมพ์ว่า เป็นการลดเพิ่มงบประมาณครั้งที่เท่าไหร่นะครับ วันที่โอนนะครับ วันที่โอนงบเป็นวันไหนนะครับ อันนี้ก็จะสมมติเอานะครับ เลขที่บันทึกข้อความนะครับ ก็คือเลขที่ตรงนี้นะครับ บันทึกข้อความตรงนี้ ลงวันที่เท่าไหร่นะครับ เราก็เลือกไปนะครับ อันนี้เป็นการสมมตินะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาที่ชีตนะครับ พิมพ์บันทึกข้อความแล้วก็พิมพ์รายละเอียดนะครับอตอนนี้นะครับข้อมูลก็จะยังไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ ข้อมูลจะยังไม่มีอะไรขึ้นมา พอเราคลิกเลือกตรงนี้นะครับ คลิกเลือกปุ๊บนะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ พร้อมที่จะปริ้นออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเปิดเอกสารหลายแผ่นหลายรอบนะครับ ตัวนี้โปรแกรมคำนวณให้อัตโนมัตินะครับว่าเงินเหลือเท่าไหร่ เป็นเงินเท่าไหร่บ้างนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ ตอนนี้นะครับเป็นโครงการที่หนึ่งกับโครงการที่สองอยู่นะครับผมจะเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เป็น โครงการที่สามกับโครงการที่สี่ดูนะครับ เห็นไหมครับ สามกับสี่ตรงนี้มาเรียบร้อยนะครับ จากตอนแรกนะครับโครงการนี้นะครับมี หกพัน ใช้ไปแล้วตัวนี้เหลือนะครับ แล้วก็เพิ่มมาอีก หนึ่งพัน ก็จะเป็น ห้าพันห้าร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ชื่อตรงนี้นะครับ ชื่อผู้รับผิดชอบโครงการและก็โครงการต่างๆนะครับ ตรงนี้ โปรแกรมก็จะคำนวณให้เองอัตโนมัตินะครับ โดยที่ไม่ต้องไปนั่งพิมพ์ใหม่นะครับเพราะไม่รู้ว่าชื่อใครบ้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดพิมพ์ได้เลยนะครับ กดปุ่มปุ่มเดียวก็สามารถที่จะพิมพ์เอกสารได้เลยนะครับ ก็จะช่วยลดภาระงานนะครับ ในส่วนนี้การโอนลดเพิ่มงบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีครับผมขอบคุณครับ